วันนี้ณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีประชาชนและคณะบุคคลเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันหลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้ายณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการณ์สำนักพระราชวังและอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัดณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อาทิสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนนทบุรีและเจ้ากรมการสัตว์ทหารบกพร้อมคณะ ทั้งนี้ทางสำนักพระราชวังจัดได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรไว้อีกสองแห่งคือณห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร และที่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี โดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที